เอาละครับ วันนี้เราจะมาแนะนำปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ในประเทศไทย มาเริ่มกันที่ปลาดุก เรารู้จักกันดีและคุ้นเคยกันดี ปลาดุกมีลำตัวยาวเรียว และแบนเล็กน้อย มีสีเทาหรือดำ มีหนวดรอบปาก ปลาดุกถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อทำการเพาะเลี้ยงและบริโภค เนื่องจากโตเร็วและเลี้ยงง่าย แต่ปลาดุกก็สามารถแพร่พันธุ์ได้เร็วเช่นเดียวกัน และทนทานต่อสภาพแวดล้อมอีกด้วย จึงทำให้ไปแย่งแหล่งอาหารของปลาท้องถิ่นและที่อยู่อาศัย ทำให้ปลาท้องถิ่นนั้นมีจำนวนลดน้อยลงอย่างรวดเร็ว ปลาเอเลี่ยนอันดับต่อมาได้แก่ ปลาช่อนอเมซอน ปลาช่อนอเมซอน เป็นปลาขนาดใหญ่ที่สุดในแม่น้ำอเมซอน มีลำตัวเรียวยาว เกล็ดแข็ง และใหญ่ สีของลำตัวเป็นสีเขียวเข้มหรือดำ มีลายสีแดงที่หาง นิยมเลี้ยงในสระน้ำขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่ใช้ในการแสดงในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แต่หากถูกปล่อยลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ อาจเป็นภัยต่อปลาท้องถิ่นและระบบนิเวศ เนื่องจากเป็นปลานักล่าที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรง ปลาเอเลี่ยนอันดับต่อมาได้แก่ ปลากราย ปลากรายเป็นปลานักล่าที่มีลำตัวยาวเรียว มีลายขวาง สีดำและสีน้ำตาลเข้ม ฟันแหลมคม ปลากรายถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อการตกปลาและการเพาะเลี้ยงเนื่องจากมีมูลค่าที่สูง แต่ปลากรายเป็นปลานักล่าที่มีความสามารถในการล่าเหยื่อสูง ทำให้ปลาเล็กและสัตว์น้ำชนิดอื่นลดลง ส่งผลกระทบต่อความสมดุลของระบบนิเวศ เรามาต่อกันที่ปลาเอเลี่ยนอันดับต่อไปได้แก่ ปลาซักเกอร์ ปลาซักเกอร์มีลำตัวยาวและแบนเล็กน้อย สีของลำตัวมักมีสีดำหรือน้ำตาลเข้ม มีลายจุดสีขาวหรือสีเหลือง ปลาชนิดนี้นิยมเลี้ยงในตู้ปลาสวยงาม เพื่อทำความสะอาดตะไคร่น้ำ แต่เมื่อปล่อยลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ ปลาซักเกอร์สามารถแพร่พันธุ์และกระจายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีการแข่งขันกับปลาท้องถิ่นในการหาอาหารและที่อยู่อาศัย และอาจส่งผลต่อคุณภาพน้ำด้วย และอันดับสุดท้ายคือ ปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งที่พบในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปลาชนิดนี้มีลักษณะลำตัวแบน ครีบหลังยาวต่อเนื่องไปจนถึงครีบหาง มีลักษณะสีดำเข้มบริเวณคาง จึงเรียกว่าปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามในตู้ปลา และบางพื้นที่นิยมนำมาบริโภค เนื้อปลาสามารถปรุงอาหารได้หลากหลายแบบ เช่น ต้ม ทอด ย่าง อย่างไรก็ตาม การนำปลาหมอคางดำมาเลี้ยง และปล่อยในแหล่งน้ำที่ไม่ใช่ถิ่นกำเนิดของมัน อาจมีผลกระทบต่อระบบนิเวศ ดังนั้นจึงมีการควบคุมดูแลและการนำเข้าปลาชนิดนี้อย่างเหมาะสม